สรรหาทำเนาะผลไม้แบบนี้มันได้เหรอ เพื่อนมันบอกว่าอร่อยนักหนาอยากรู้ว่าจะจริงรีวิวร้านลูกก๊อแบบไม่อวย
ไหม
นี่มาสาขาศูนย์สิริกิติ์นะ จะเป็นแบบผลไม้ไทยๆที่เอามาทำเมนู create อันแรกเนี่ยคือยอมรับเลยว่าแปลกจริง
เอ็ด
ที่เห็นข้างๆเนี่ยคือซอสกะปิหวาน และข้างในจะเป็นมะม่วงเปรี้ยวรสชาติเหมือนเรากำลังกินมะม่วงจิ้มกะปิมันหอมมันเย็นสดชื่นมาก
ปั่น เลย
เมนู Thailand only นะไปลองได้ เมนูสายตากว้างไก่ผลไม้สีเหลืองเอามาแยกกากทั้งหมด
ไก่
เปรี้ยวหวานหอมสดชื่นมากเข้มข้นเต็มแก้ว
เข้ม
ยี่สิบ ออนซ์ อันนี้จะเป็นเมนูที่หลายคนชอบมากหมวยอินเตอร์ เป็นฝรั่งปั่นที่ใส่ผงบ๊วยเข้ามาด้วย พอกินรวมกันแล้วจะมีความหวานแล้วก็หอมบ๊วยหอมฝรั่งมาก ลองแล้วโคตรชอบบอกเลยแก้วนี้อร่อยจริง แล้วถ้าใครชอบกินแตงโมสั่งเมนูสุดที่รักได้ มันคือแตงโมผสมน้ำแดง เอาไปปั่นแล้วข้างล่างมีบุกให้เคี้ยวหนึบๆแล้วถ้าอยากเปรี้ยวแบบตาแตกเนี่ยสั่งเมนูยำมะนาวจี๊ดมะนาวสดทั้งลูกราดพริกเกลือลาวฉ่ำๆทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวนัวเผ็ดจี๊ดจ๊าดแบบขึ้นสมอง
หนึบ
มึงและอันนี้อร่อยมากยำสามแซ่บผลไม้สามอย่างเอามาคลุกกับน้ำปลาหวานแล้วก็กะปิโวข้าวคั่วรสชาติเนี่ยเค็มๆหวานๆปลาร้านัวมากข้าวคั่วหอมๆแบบมาจุกๆเลยโคตรอร่อย
เป็น อ่าง ปลาร้าคั่ว
อันนี้คือกินหมดแก้วอร่อยจริงลงตัวมากเป็นร้านผลไม้ในห้าง
มาก